หูฟังบลูทูธที่สามารถกันน้ำได้มีระบบ AI ในการตัดสัญญาณรบกวนได้ด้วยบวกกับหูฟังเนี่ยเป็นรูปแบบการฟังที่คมชัดบวกกับไมค์ที่คมชัดมากๆ ตัวนี้นะครับเชื่อว่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยใครกำลังมองหาหูฟังบลูทูธอยู่ผมมากับตัวไหนสำหรับวันนี้ผมมากับ kawa W5 นะครับนี่คือชื่อของเขาจะเจ๋งแบบที่ผมบอกไหมแล้วรูปแบบการใช้งานของเขาจะเป็นยังไงลองไปชมกันนะครับเรามาเริ่มแต่จุดเด่นกันก่อนนะครับหูฟังเป็นรูปแบบบลูทูธพกพาสะดวกนะครับน้ำหนักเบาอันเล็กใช้งานง่ายตัดเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยมด้วยระบบ AI 5.0 อีกด้วยที่สำคัญตรงนี้จุดเด่นเลยนะครับกันน้ำได้ด้วยระบบ waterproof นี่คือส่วนที่เจ๋งเลยเยี่ยมมากๆนะครับกันน้ำได้สบายๆเลย สเปคการใช้งานของเขานะครับมีรูปแบบ Bluetooth 5.0 Qualcomm QCC 3020 เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับบวกกับ range การใช้งานอยู่ที่ 10 เมตรนะฮะสำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยคือการใช้งานสามารถใช้งานได้ 13 ชั่วโมงด้วยกันทุกคนถือว่าคุ้มมากๆนะครับและที่สำคัญรองรับได้ทั้ง Android และ iOS สุดท้ายน้ำหนักอยู่ที่ 12 กรัมเท่านั้นถือว่าไม่หนักนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นหูฟังที่เบาพอสมควรเลยใช้งานได้ในระยะเวลาที่ยาวนานอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับคู่มือการใช้งานบวกกับสาย Type C USB สำหรับชาร์จนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยคือซิลิโคนสำหรับเปลี่ยนนะครับมีมาให้ถึง 2 อันถือว่าคุ้มมากๆเลยเพียงเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนต่อไปผมจะให้ทุกคนได้ชมกันในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะครับว่ารูปแบบดีไซน์ของเขาจะเป็นลักษณะยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงปุ่มต่างๆสามารถใช้งานแบบไหนได้บ้างบวกกับวัสดุของเขาเนี่ยนะครับจะใช้งานและพกพาสะดวกแบบที่ผมบอกไหมลองไปชมกันนะฮะรูปแบบดีไซน์การออกแบบนะครับหูฟังเป็นรูปแบบบลูทูธพกพาสะดวกนะฮะน้ำหนักเบาอันเล็กใส่สบายปรับหมุนทิศทางได้อย่างอิสระมากๆนะครับที่สำคัญใช้งานได้ทั้งหูซ้ายและหูขวาแล้วตัวหูฟังมีปุ่มอะไรบ้างในการ control นะครับในการใช้งานจะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดนะครับเพิ่มลดเสียงและจุดเด่นสำหรับปุ่มของเขาเนี่ยคือปุ่มสำหรับการเปิดปิดไมค์นะครับถือว่าครบมากๆสามารถใช้งานตรงนี้ได้ในกรณีที่เราอยากจะตัดสัญญาณโดยตรงนะครับไม่ต้องปิดหูฟังสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะฮะถัดมาที่สำคัญเลยนะครับคือวัสดุนะครับเป็นพลาสติกบวกอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับอยู่ที่12 กรัมเท่านั้นใครที่อยากจะพกไปไหนมาไหนแบบสะดวกสะดวกนะครับอาจจะฟังเพลงหรืออยากจะพูดคุยเวลาที่เราต้องขับรถหรือว่าวิ่งอยู่อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เยี่ยมมากๆนะครับต่อมาขาดไม่ได้เลยนะครับคือรูปแบบการเชื่อมต่อและการใช้งานเปิดโทรศัพท์และทำการเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับนี่คือขั้นตอนแรกต่อมานะครับให้ทำการกดไปที่ปุ่มเปิดของหูฟังนะครับเพื่อทำการส่งสัญญาณไปยังสมาร์ทโฟนของเรานะครับขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 คือทำการเชื่อมต่อสัญญาณผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเชื่อมต่อ หูฟังของเราเข้ากับสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับ เรามาอยู่ในส่วนที่สำคัญกันแล้วนะครับ นั่นก็คือส่วนของการฟังเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการฟังเสียงรูปแบบปกติ และรูปแบบการ test noise จะเป็นลักษณะยังไงอยากทุกคนลองไปฟังกันดูนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ นี่คือเสียงจากหูฟัง kawa W5 ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับผมขอให้ดูนะครับ แบบชัดๆ ใช้ตัวนี้แหละนะครับ รูปแบบการตัดเสียง รูปแบบเสียงเป็นยังไง ผมเชื่อว่าทุกคนจะตัดสินใจกันได้นะครับ เชื่อว่าทุกคนฟังแล้วก็น่าจะประทับใจกันระดับหนึ่งนะครับ นี่คือรูปแบบการตัดเสียงของเขานะครับ บวกกับตัวนี้นะครับ สามารถกันน้ำได้ด้วยถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ ต่อไปผมจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงนะครับในการตัดสัญญาณเสียง noise ของเขานะครับ ที่เป็นรูปแบบเสียงรอบข้างที่ดังๆเนี่ยนะครับ จะสามารถตัดสัญญาณได้ไหมลองไปชมกันนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงกันชัดใช่ไหมครับนี่คือเสียงจากไมโครโฟนของ
ดีไซน์การออกแบบและวัสดุนะครับเป็นรูปแบบหูฟัง Wireless Gaming Headset ที่สามารถจบงานและใช้งานได้อย่างแน่นอนสำหรับความสะดวกในการใช้งานตอบโจทย์แน่นอนสำหรับส่วนนี้นะครับมาพร้อมกับวัสดุที่ตัดกันระหว่างอลูมิเนียมและพลาสติกทำให้มีดีไซน์มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไมโครโฟนสามารถหมุนปรับได้ถึง
ผมนะครับที่ใช้รีวิวนะฮะเสียงดังมากๆเลยตอนนี้นะครับผมเปิดลำโพง ใส่ไมโครโฟนนะครับในด้านเดียวกันกับที่ผมวางไมโครโฟนของตัวนี้ไว้อยู่ นะครับเนี่ยนะครับคือไมโครโฟนของ ตัว kawa W5 นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าลักษณะจะเป็นยังไง
360 องศานะครับออกแบบ
นี่คือเสียงของเขานะครับ เป็นยังไงฮะ drop ลงเลยใช่ไหมครับ หมายถึงเสียงดังที่อยู่รอบข้างสามารถตัดได้จริงๆ อันนี้เจ๋งมากๆนะครับ ไม่คิดว่าจะเจ๋งขนาดนี้นะครับ สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับในที่เสียงดังๆสำหรับหูฟังตัวนี้ ใครที่รู้สึกอยากจะใช้งาน รู้สึกว่าตอบโจทย์ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ มาถึงในส่วนของการรีวิวเสียงของหูฟังแล้วนะครับ จากที่ผมได้ฟังหูฟังตัวนี้ kawa W5 ตัวนี้นะครับ เสียงแหลมเสียงกลางและเสียงเบสเนี่ยนะฮะ เสียงแหลมและเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆ แต่เสียงเบสค่อนข้างจะ drop นะครับ ใครอยากจะฟังเสียงเพลงแล้วก็ฟังให้มันรู้สึกว่า ตอบโจทย์กับเสียงเบสอาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่สำหรับตัวนี้ แต่ว่าเสียงแหลมและเสียงกลางโดดเด่นมากๆนะครับ ฟังชัดแน่นอนอันนี้ผม confirm กับทุกคนเลยสำหรับใครที่อยากจะได้ไปตอบโจทย์ไหมลองตัดสินใจดูนะครับ การใช้งานสำหรับใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นใช้งานหูฟังบลูทูธที่มีคุณภาพดีแต่อยู่ในงบที่ไม่บานปลาย พร้อมฟังก์ชันแบบจัดเต็มเน้นๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ